Navigator ไปกับ JAM วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการพาทิโอพระรามสอง ทาวน์โฮม สาม ชั้น หลังมุม เป็นทาวน์โฮมที่สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันของแต่ละห้องได้ตามความต้องการของคุณ พร้อมกับบรรยากาศที่ร่มรื่น ขนาดพื้นที่ สิบเก้า ตารางวา จำนวน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สามารถจอดรถได้ หนึ่ง คัน ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้น ไปกันเลย การเดินทางไปยังโครงการพาทิโอพระรามสอง โดยเริ่มจากถนนสาทรใต้ มุ่งหน้าไปสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสิน แล้วขับตรงไปเรื่อยๆ จนลงสะพานจะเจอกับถนนกรุงธนบุรี แล้วเลี้ยวซ้าย ให้ขับต่อไปจนเจอถนนสุขสวัสดิ์ แล้วเบี่ยงขวาเล็กน้อย ไปตามป้ายบอกทางพระรามที่สอง จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายเพื่อเข้าสู่พระรามที่สองซอย สามสิบสาม ค่ะ แล้วขับเข้าไปตามทางประมาณ สอง กิโลเมตร ทางเข้าโครงการอยู่ทางด้านขวามือค่ะ ถึงแล้วจ้า โครงการพาทิโอพระรามสอง สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management